ค่ะมาชมลำไยคริสตัลนะคะ ค่ะ แกะเปลือกจะเป็นประมาณนี้ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ สีม่วงนะคะ พอแกะจัดจะ ม่วงจนมืด จนดำไปแล้วนะคะ ค่ะ ม่วงไข่ไก่นะคะ แต่นี้ไม่สมบูรณ์ก็เลยลูกเล็กนิดนึง ค่ะใครที่ไม่เคยเห็นลูกลำไยคริสตัลนะคะ อันนี้เราจะถ่ายคลิปให้ดูอันนี้ใบเขานะคะ ใบของลำไยคริสตัล เป็น ผลไม้มาเลเซียนะคะลักษณะใบ ค่ะ ใบเป็นแบบนี้ ใบลำไยคริสตัลนะคะ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นสูงอยู่ ใครที่ไม่เคยเห็นว่าต้นมันสูงแค่ไหน ต้นสูงค่ะใหญ่เหมือนต้นมะม่วงเลยค่ะใหญ่ประมาณนั้นนะคะกะให้เลยมะม่วง นี่ค่ะ ประมาณ3ลูกฝ่ามือ ค่ะ เวลากินก็ใช้สอง งัดแบบนี้นะคะเวลาแกะ วิธีการแกะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะเป็น3รสชาตินะคะกลิ่นทุเรียนเงาะ ก็ลิ้นจี่ ค่ะ หวานหอม ค่ะ หวานอยู่นะคะสีนี้ แต่ละสีความหวานก็ไม่เท่ากัน อันนี้ม่วงไข่ไก่ค่ะ อันนี้เม็ดค่ะเม็ดเพาะง่ายนะคะ เพาะจากต้นนี่แหละ เพาะได้เลย ช่วงนี้กำลังฮิตกันนะคะภาคใต้ ทุเรียนไม่ค่อยปลูกแล้วปลูกลำไยกันละ เพราะว่า รู้สึกว่าจะติดดอกทุก4 เดือนนะคะ นี่ค่ะ เม็ดนะคะ สีน้ำตาล เพาะเกิดง่ายค่ะ นี่ต้นพันธุ์กำลังขายแพงนะคะช่วงนี้ แต่ราคาก็ลดลงมาบ้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ วิธีปอก อย่างนี้เลยค่ะ กดสองผลใส่กัน นี่ค่ะ ถ่ายคลิปให้ดู เดี๋ยวลง YouTube ให้ดูค่ะ ใครที่ไม่รู้เดี๋ยวไปเซิร์ชดูนะคะ ลำไยคริสตัล ใครอยากรู้จักว่ามันเป็นรสชาติอย่างไร ลองหาซื้อกินดูนะคะ รู้สึกว่าจะยังไม่มีขาย เปลือกเป็นอย่างนี้ ข้างในเนื้อ นี่ค่ะ ม่วงๆหน่อยๆ นี่ค่ะ ม่วงไข่ไก่นะคะ ลูกเขาใหญ่ได้กว่านี้นะคะ เท่าไข่ไก่นะ สูงยาว ใครสนใจปลูกสีไหนก็หาซื้อพันธุ์ได้นะคะ เราลงคลิปนี้คือเราไม่มีต้นพันธุ์นะคะ แต่อันนี้เพาะนี่ก็ติดนะคะ แต่เราไม่ค่อยได้ใส่ส่วนมากจะปลูกไว้กินเองค่ะ มีหลายสีนะคะ เขียวแดง เหลือง ม่วง เขียวแก้มแดง หลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ด ซูมให้ดูใกล้ๆเม็ดเขา แห้งๆแบบนี้แหละค่ะ สีน้ำตาลนี่คือเพาะได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาถ่ายไว้ดูลำไยคริสตัลนะคะ มาตัว ภาษามาเลเซียเรียกมาตัวหรือกาซันก็ได้นะคะ มาตัวกาซัน เราเรียกลำไยคริสตัลนะคะ เป็นพวงแบบนี้นะจ๊ะ กินก้านของเขาค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้เท่านี้นะจ๊ะ ลำไยคริสตัลจ้ะ มาตัวกาซันค่ะ บ๊ายบาย